สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ ก็มีการขยับนะคะ มีการโปรโมทเรื่อง Angels Fall Sometimes ค่ะสำหรับเรื่องนี้นำแสดงโดยนะคะ คุณหลินอี้แล้วก็หลี่หลันตี้ค่ะ มาโคจรมาพบเจอกันในจีนแนวปัจจุบันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแนวโรแมนติกแล้วก็สู้ชีวิตค่ะคำว่าสู้ชีวิตหมายความว่าอย่างไรเดี๋ยวหวานจะเล่าในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนะคะ เรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับซึ่ง original จริงๆเนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่นนะเพื่อนๆแล้วก็ทางด้านประเทศจีนนะคะ ก็นำเอาเรื่องนี้มาเป็นเหมือนกับดัดแปลงนะคะ สร้างบทละครขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นซีรีส์นะคะ เรื่องนี้นะคะก็เจ้าภาพก็เป็นแพลตฟอร์ม Tencent Video ค่ะ เพราะฉะนั้นในประเทศไทยก็เตรียมรอชมกันได้นะคะ ใครที่ชอบน้องหลินอี้แล้วก็หลี่หลันตี้นะคะ ก็ชมกันได้ที่ VTV Thailand นะคะ ทั้งหมดจะมี 25 ตอนเท่านั้นเองค่ะ แต่ก็พอแล้วแหละ ในแนวของซีรีส์แบบเมโลดราม่านะคะคำว่าเมโลดราม่าก็คือว่าตลอดทั้งเรื่องเนี่ยมันจะมีความหนืดๆนะคะของความด่านเคราะห์ของชีวิตนะคะ แต่ว่าจบแบบ happy มากๆค่ะ happy ending แต่ว่าตลอดระยะทางนั้นก็จะมีน้ำตาแล้วก็การต่อสู้มาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะน้องหลินอี้รับบทเป็นผู้ชายแซ่หลินอีกเหมือนเดิมค่ะ ชื่อว่าหลินตัวนะคะ หลินถัวหลินถัว ส่วนนางเอกนะคะ น้องแลนดี้หรือว่าหลี่หลันตี้ของพวกเรารับบทเป็นอันจือเฉียค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็มีแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อว่า Thank you for warming me นั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปค้นหาอ่านดูค่ะ แต่ว่าส่วนของชื่อซีรีส์นั้นก็คนละชื่อนะ <laughs> เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วคนมักจะหานะคะนวนิยายต้นฉบับไม่เจอนะคะ ที่เป็นออนไลน์เพราะว่าเขาใช้คนละชื่อกันนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นอะไรที่ พระเอกกับนางเอกนั้นนะคะ มีความรักกันมาตั้งแต่ในวัยที่เป็นแบบเด็กมหาวิทยาลัยค่ะ ทีนี้พอแบบความสัมพันธ์นะดีกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งจบแล้วทั้งคู่ก็มีความแบบว่าใฝ่ฝันมีเป้าหมายเหมือนกัน ก็คือเดี๋ยวจะสร้างชีวิตด้วยกันนะคะ แต่งงานมีครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้หลังจากที่เรียนจบมหาวิทยาลัยไปแล้วนะคะ โอ้โหค่ะ พระเอกของพวกเรานั้นนะคะ อยู่ๆอ่ะก็ไปเหมือนกับตรวจพบนะคะ ว่าตัวเองนั้นเป็นโรค ALS ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งต่อมาก็เหมือนกับว่าแบบต้องเดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นก็อยู่ด้วยกันค่ะ ด้วยความที่แบบรักกันมาก่อนรักกันตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ ก็ไม่ทิ้งกัน เรื่องนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหมีความอบอุ่น แล้วก็เป็น แรงบันดาลใจนะคะเหมือนกับว่าความรักเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็คนเราก็อยากจะรักษาตัวอยากจะให้มีสุขภาพที่ดีกลับมาเป็นปกติมีจิตใจที่เข้มแข็งในการต่อสู้กับโลกนะคะก็นี่แหละก็มาดูได้ในเรื่องนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะถ้าจะพูดว่าเมื่อกี้หวานบอกว่ามีต้นฉบับนิยายใช่ไหมก็คือเขามีการนำเอานะคะไอ้บทละครญี่ปุ่นนะคะเรื่อง The Time of My Existence นะคะซึ่งเป็นเรื่องนี้ที่จีนเอามาดัดแปลงนะคะคือมีคนเขาถอดออกมาแล้วก็ไปโพสต์ไว้นะคะเป็นออนไลน์หวานก็เรียกว่านิยายออนไลน์แล้วกันนะคะแต่ว่า original จริงๆนั้นก็คือไม่มีเป็นเหมือนกับตัวของนิยายของประเทศญี่ปุ่นนะมีเป็นในเรื่องของละครของญี่ปุ่นแล้วมีการถอดความมานะคะกลายเป็นเรื่องราวที่เขาเอามาโพสต์บนออนไลน์ก็หวานก็เรียกว่านิยายออนไลน์แล้วกันนะคะ ทีนี้ค่ะในส่วนของพระเอกนางเอกที่ชื่อในเวอร์ชันญี่ปุ่นนะคะก็คือพระเอกชื่อว่าฮารุมะมิอุระนะคะส่วนตัวนางเอกก็คือมิกาโกะค่ะมิกาโกะทาเบะนะคะซึ่งณจุดนี้เรียกได้ว่าทางฝ่ายพระเอกก็ยังคงเป็นโรค ALS อยู่นะคะทีนี้เรามาดูของฝั่งจีนที่เราจะได้ดูฝีมือของน้องหลินอี้กับน้องแลนดี้นะคะ ชื่อคล้ายๆเนาะชื่อเรียกคล้ายๆกันก็คือน้องหลินอี้นะคะแล้วก็น้องหลี่ลันตี้แล้วกันแต่หวานชอบเรียกชื่อภาษาอังกฤษน้องๆเขาเรียกง่ายดีนะคะเอาล่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ของทางจีนนั้นก็มีความพิเศษเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าได้จ้างทีมแพทย์มืออาชีพเลยค่ะที่เกี่ยวกับโรค ALS นะคะมาเป็นที่ปรึกษานะคะของบทละครด้วยเพราะฉะนั้นบทบาทนะคะของน้องหลินอี้ก็จะแสดงออกมาได้กับเหมือนกับผู้ป่วยที่เป็นโรค ALS จริงๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ะมีชื่อด้วยนะคะก็คือศาสตราจารย์นะคะฟ้านตงเฉิงค่ะซึ่งเป็นหัวหน้าแพทย์นะคะของโรงพยาบาลปักกิ่งเลยนะคะก็มา ร่วมเป็นที่ปรึกษาอยู่ด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีผู้ป่วยมาด้วยนะคะผู้ป่วยจริงๆของโรค ALS ค่ะชื่อว่าคุณไข่เลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีท่านรองประธานของ JD.com ด้วยนะคะแล้วก็ คุณหลี่เซียวกวงค่ะซึ่งเป็นผู้อำนวยการแผนกประสาทวิทยานะคะของ Beijing Union Medical College Hospital ก็มาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้นะคะก็จะได้รับความรู้อย่างเต็มรูปแบบเกี่ยวกับโรค ALS ด้วยแล้วก็การรักษาแล้วก็การดูแลผู้ป่วยรวมทั้งนะคะเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่จะมาช่วยนะคะรักษา ALS ด้วยนะคะเรามาดูพล็อตละครกันหน่อยค่ะก็คือในช่วงวัยรุ่นนะคะหลินเทาค่ะพระเอกได้พบกับนะคะ อันจื่อเฉื่อนางเอกของพวกเราค่ะในงานตั้งแต่ที่ช่วงรับสมัครนักศึกษาฝึกงานภาคฤดูร้อนในปีแรกเลยนะคะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาค่ะ พวกเขานั้นก็คือมีความแบบชอบกันน่ะก็ความรักมันก็เบ่งบานนะคะ เป็นเหมือนรักแรกพบเลยแหละเอาง่ายๆ ทีนี้เมื่อใกล้สำเร็จการศึกษาค่ะทั้งสองคนก็เดินทางนะคะ ออกสู่โลกกว้างไปด้วยกัน แล้วก็มีความฝันเหมือนกันนะคะ พวกเขานั้นมีความขยันแล้วก็อดทนค่ะทำงานพาร์ทไทม์หางานทำนะคะ แล้วก็มีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ แม้ว่านะคะสิ่งที่พวกเขา plan เอาไว้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดูแล้วมันน่าจะราบรื่นในชีวิตคนคนหนึ่ง ก็ไม่ได้หวังแบบว่าจะต้องมีชีวิต หรูหราไฮโซอะไรคือเป็นชีวิตเรียบง่ายค่ะทำงานกันไปแต่งงานมีลูกมีครอบครัวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งนั้นนะคะ มันก็คือมันเกิดขึ้นได้จุดหนึ่ง แต่มันก็มีจุดที่สะดุดขึ้นมานั่นเองค่ะ เพราะว่าหลินเทาพระเอกนั้นนะคะ ไปตรวจร่างกายแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยนะคะ ว่าเขานั้นเป็นโรค ALS ค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะก็ทำให้ชีวิตที่ดูเหมือนว่าต้องราบเรียบนะคะ อย่างที่เคยคิดมาเนี่ยสดใสมันก็ต้องจบลงไปนะคะ เพราะว่าหลินถั่วนะคะหลินทั่วนั้นก็ต้องเผชิญกับโรคร้ายค่ะอย่างกล้าหาญมาก เขานั้นก็ละทิ้งความคิดที่จะยอมจำนนต่อชะตากรรมของตัวเองนะคะ คือมีกำลังใจอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เรียนรู้ค่ะ ที่จะอยู่ร่วมกับไออาการแบบเนี้ยที่มันเกิดขึ้นในร่างกายของเขานะคะ รวมทั้งแล้วน้องหลินอี้ของพวกเรานะคะ ในบทของหลินทัวเนี่ยก็จะต้องรับบทในผู้ป่วย ALS ระยะสุดท้ายด้วยนะคะ ซึ่งการเดินทางแล้วก็การปฏิบัติตัวของหลินทั่วนะคะ ตัวละครของพระเอกเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราเนาะขนาดว่าคนป่วยขนาดนี้เขายังสู้เลยนะ เขายังมีใจที่สู้แล้วก็นอกจากนี้นางเอกก็ยังคงอยู่เคียงข้างเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เหมือนกับพระเอกนะของเรื่องนี้เป็นตัวแทนนะคะของผู้ป่วย ALS ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับสร้างทัศนคตินะคะต่อชีวิตค่ะ ใหม่ว่าโอเค ถึงแม้ว่าจะเผชิญหน้ากับเนี่ยไอ้โรคนี้ ALS ซึ่งมันก็มีความร้ายอยู่เนาะมันรักษายากนะโรคนี้มันเกี่ยวกับระบบประสาทในร่างกายด้วยนะคะ แต่ว่าค่ะ อย่างไรก็ตามก็ต้องพยายามใช้ชีวิตให้ดีที่สุดในแต่ละวันนะคะ ด้วยความหวังแล้วก็ไม่เสียใจค่ะกับการที่แบบว่าเป็นโรคนี้นะคะ ตัวละครที่สำคัญนะคะ นอกจากตัวละครพระเอกนางเอกแล้วนะคะ ก็ยังมีตัวละครอื่นๆ อีกเดี๋ยวหวานแนะนำให้นะคะ ก็คือมีเฉินกวงฝูค่ะ เฉินกวงผู่นะคะเฉินกวงผู่เนี่ยก็คือ เป็นคนที่ยังไงดีล่ะมาจากครอบครัวดี พื้นฐานครอบครัวดี แต่ว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ปากไม่ดีนะคะแล้วก็ชอบคิดว่าชีวิตนั้นควรจะมีแต่เรื่องสนุกเท่านั้นค่ะดังนั้นก็จึงค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวนะคะเขานั้นถือได้ว่าเป็นเพื่อนที่ดีของหลินทั่วพระเอกของพวกเราแต่ว่าทั้งคู่มีบุคลิกที่แตกต่างกันมากคือนิสัยแตกต่างกันนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นก็ดีอย่างน่าประหลาดใจทีเดียวค่ะซึ่งนะคะตัวละครของเฉินกวงผู่เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่น่าเชื่อถือหรอกแล้วก็มักจะทำให้หลินถัวนางพระเอกของพวกเรานั้นประสบปัญหามากมายนะคะอันนี้คือในช่วงก่อนที่พระเอกของพวกเรานั้นนะคะจะประสบปัญหาชีวิตเรื่องโลกเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าหลังจากที่พระเอกของพวกเราล้มป่วยนะคะตัวละครตัวนี้กลายเป็นตัวละครตัวแรกที่หวานแนะนำก็เพราะว่าเขานั้นนะคะกลายเป็นผู้ที่แบบ support กลายเป็นผู้ที่สนับสนุนแล้วก็เป็นบุคคลที่เชื่อถือได้ของหลินทั่วนะคะพระเอกของพวกเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคนเราตอนที่แบบอยู่กันดีๆเนี่ยคนคนนี้ชอบสร้างปัญหาให้แต่พอที่โอเค พอพระเอกป่วยนะคะคนนี้แหละค่ะเปลี่ยนเลยนะคะกลายเป็นคนใหม่ที่สามารถจะให้เพื่อนคนนี้คือให้พระเอกนะคะมาพึ่งพาอาศัยเขาได้นะคะถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะคะต่อมาค่ะตัวละครตัวที่2คือเหอซินตี้นะคะเหอซินตี้นี้นะคะตาม character ในจุดของนิยายออนไลน์นะคะที่มีการถอดความมาจากละครแล้วก็คือเขานั้นจะสูงนะคะสูงประมาณ170เซนติเมตรค่ะผมสั้นเรียบร้อยหน้าตาต้องน่ารักแล้วก็มีบุคลิกที่แบบดุดันนะคะเพราะว่า ตัวละครตัวนี้เนี่ยพ่อแม่ของเขานี่หย่ากันตั้งแต่ที่เธออายุได้4ขวบแล้วก็ต้องอาศัยอยู่คนเดียวนะคะนี่พออายุ16ปีเนี่ยก็เอาเป็นว่าค่ะเธอนั้นสามารถจะพึ่งตัวเองได้เท่านั้นแล้วนะคะอันนี้คือจุดที่เรียนรู้ได้เองสำหรับเหอซินตี้ค่ะนอกจากนี้แล้วบุคคลที่สำคัญที่สุดนะคะของเหอซินตี้นั่นก็คือนางเอกค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็เป็นเพื่อนสนิทกับนางเอกแล้วก็เป็นผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียเป็นเอาง่ายๆคือเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะมีชื่อเสียงบนอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยนั่นแหละค่ะนี้หลังจากที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็ทำงานเต็มเวลานะคะในรูปแบบของสตรีมเมอร์ค่ะไลฟ์สดเพื่อขายสินค้านะคะ <laughs> ณจุดนี้นะคะก็ทำให้ได้มาแบบหลอกล่อนะคะให้เฉินกวงผู่นะคะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพระเอกนั้นได้เข้ามาในกลุ่มด้วยต้องใช้คำว่าหลอกล่อนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะความสัมพันธ์นะคะที่เริ่มต้นแบบตอนแรกไม่ถูกกันแบบศัตรูต้องใช้คำว่าหลอกล่ออะไรแบบนี้แต่ว่าต่อไปแล้วนะคะก็กลายเป็นคู่แฟนกันอีกหนึ่งคู่นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนอกจากจะมีคู่ของพระเอกนางเอกแล้วก็มีคู่ของเพื่อนพระเอกแล้วก็เพื่อนนางเอกด้วยนะคะมาถึงตัวละครตัวที่3นะคะหลินเย่ค่ะหลินเย่นั้นนะคะก็เป็น พี่ชายของหลินทั่วพระเอกของพวกเราซึ่งก็เก่งทางด้านวิจิตรศิลป์แล้วก็ทางด้านวิชาการมาตั้งแต่เด็กๆนะคะแต่ว่าเป็นลูกชายคนโตไงก็เลยถูกพ่อแม่สั่งสอนอย่างเคร่งครัดสุดๆค่ะเขานั้นไม่มีวันหยุดเลยนะคะทุกๆวันต้องแบบเรียนรู้ต้องทำงานแล้วก็แบบค่อนข้างจะแบบไม่มีเวลาไปมีเพื่อนเลยค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีเพื่อนไม่มีงานอดิเรกชีวิตของหลินเย่นั้นน่าเบื่อแล้วก็น่าเบื่อมากๆนะคะเพราะว่าปกติแล้วก็เรียนแต่หนังสือแล้วก็ฝึกซ้อมแต่งานทางด้านวิจิตรศิลป์ของเขาเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนิสัยของเขาค่อนข้างจะสันโดษแล้วก็เป็นคนแบบไม่แยแสนะคะซึ่งจริงแล้วความฝันของหลินเย่เนี่ยเขาอยากจะเป็นโปรดิวเซอร์เพลงค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตัวของ น้องชายนะคะหลินทั่วนั่นนะคะหลินทั่วนั้นพ่อแม่ไม่ค่อยเคร่งเท่าไหร่นะคะก็คือเป็นลูกชายคนที่สองแล้วเพราะฉะนั้นหลินทั่วนั้นได้เลือกความฝันของเขาเองค่ะแล้วเขานั้นนะคะก็เหมือนกับแบบเป็นเด็กที่อารมณ์ดีแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความกดดันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะก็ตัวของตัวละครหลินเย่ซึ่งเป็นพี่ชายนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีแรงกดดันเยอะนะคะแล้วก็ ต้องแบกรับความบ่นความบ่นของพ่อแม่ไว้เยอะเพราะว่าเขาเกิดมาก่อนประมาณนี้นะคะตัวละครตัวต่อไปนะคะหลินโฉเจิ้งค่ะซึ่งเป็นคุณพ่อของหลินถั่วนะคะซึ่งก็เป็นผู้อำนวยการแล้วก็รองประธานฝ่ายศัลยกรรมหัวใจที่โรงพยาบาลธงชินค่ะนี่ตระกูลหลินเนี่ยนะคะเป็นตระกูลแพทย์เลยนะคะแล้วก็คุณพ่อนี่ก็ถือว่าสืบมาเลยสืบเชื้อสายของแพทย์ไออาชีพนี้มาเรื่อยๆนะคะรุ่นที่3แล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเป็นตระกูลที่แบบเป็นแพทย์ที่เก่งมากทีนี้จริงๆแล้วจุดแรกเริ่มเลยนะคะของความตั้งใจของพ่อตระกูลหลินเนี่ยคือพ่อหลินโฉเจิ้งเนี่ยเขาต้องการให้ลูกชายทั้งสองคนของเขาเรียนแพทย์แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนแบบบรรพบุรุษของเขามา3รุ่นเนี่ยแหละค่ะดังนั้นแล้วนะคะโดยเฉพาะลูกชายคนโตเขาก็เลยเข้มงวดมากๆแล้วก็ไม่ค่อยได้แสดงด้านที่อ่อนโยนนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะพอเขาเรียกอะไรดีพอต่อมานะคะทางด้าน ลูกชายนะคะโดยเฉพาะพระเอกของพวกเรานั้นนะคะเลือกวิชาที่เป็นแบบการออกแบบเป็นเด็กอะค่ะ เป็นออกแบบเฟอร์นิเจอร์ออกแบบภายในอะไรแบบนี้นะคะก็เลยทำให้เขาไปยิ่งทุ่มความสนใจให้กับแบบหลินเย่มากขึ้นไปอีกนะคะ <laughs> ก็เลยมีการบังคับหลินเย่มากยิ่งขึ้นหลินเย่ก็เลยเก็บกดแต่ว่าพระเอกของพวกเรานั้นเลือกแนวทางของตัวเองค่ะแล้วณจุดนี้นะคะก็เลยพ่อก็มีส่วนช่วยเป็นอย่างมากในเรื่องหลังจากที่พระเอกของพวกเราป่วยแล้วนะคะนี้มาตัวละครตัวที่5ซึ่งมีความสำคัญมากๆนั่นก็คือ ซูลีเลียนค่ะซูลีเลียนนะคะซึ่งก็เป็น คุณแม่นะคะของพระเอกนั่นเองค่ะก็เป็นหัวหน้าพยาบาลแผนกผู้ป่วยในของโรงพยาบาลธงชินค่ะซึ่งก็ทำอยู่กับคุณพ่อนั่นแหละนะคะซึ่งคุณแม่เป็นคนสวยมีความสง่างามนะคะแล้วก็เป็นหัวหน้าพยาบาลเนี่ยเป็นทางด้านเนี้ยมากว่า 20 ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมีประสบการณ์สูงเป็นอย่างมากค่ะแต่ว่านะคะไม่มีแนวคิดทางเรื่องของการศึกษาที่หลากหลายเลยนะคะเพราะว่ายังคงแบบรักษารูปแบบของความเป็นพ่อแม่แบบดั้งเดิมโบราณโบราณเอาไว้นะคะก็เหมือนกับว่ายังไงดีล่ะเรื่องราวของลูกอะค่ะประมาณว่าอยากให้เรียนอะไรหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ทางคุณแม่ก็มีส่วนช่วยทางด้านลูกชายด้วยนะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ยังคงมีความเห็นคล้ายๆกับคุณพ่อส่วนใหญ่คืออยากจะให้อยู่ในวงการที่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะแต่ว่าแม่ดีนิดนึงที่ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเป็นแพทย์แต่ว่าอยากจะให้อยู่ในวงการนี่แหละเกี่ยวกับสุขภาพนะคะแต่แม่นะคะก็ไปเหมือนกับว่าดูแลทางด้านของหลินเย่นะคะลูกชายเหมือนกับรักลูกชายใส่ใจลูกชายไม่เท่ากันก็คือเขาดูแลหลินเย่มากเป็นอย่างดีค่ะก็เลยละเลยการดูแลหลินถั่วนะคะหลินทั่วพระเอกของพวกเราไปนั่นเองค่ะทีนี้มาถึงตัวละครตัวที่6นะคะซึ่งสำคัญมากเช่นเดียวกันก็คือตัวละครอันเหอกุยค่ะอันเหอกุยนั้นนะคะเป็นพ่อของนางเอกค่ะอันจือเฉียของพวกเรานั่นเองนะคะเขานั้นเป็นนักขับรถนะคะซึ่งหลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเขานั้นเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวค่ะก็เลี้ยงดูลูกสาวคนเดียวนะคะแม้ว่าครอบครัวนั้นจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากแล้วก็ตัวเขาเองไม่ได้รับการศึกษาที่ดีค่ะแต่ว่าเขานั้นเป็นคุณพ่อที่ดีมากๆเลยนะคะเขาเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้กับลูกสาวคนเดียวของเขาค่ะเขาเป็นคนที่มีบุคลิกที่ล่าเริงเป็นคนมีเสน่ห์น่าสนใจแล้วก็เข้ากับลูกสาวได้เหมือนกับเป็นเพื่อนลูกสาวเลยนะคะบรรยากาศที่บ้านนะคะของเขาเนี่ยตระกูลอันเนี่ยคือมีความอบอุ่นมากๆค่ะณจุดนี้ก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่มัดใจพระเอกของพวกเราเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าตระกูลหลินน่ะไม่ได้มีบรรยากาศแบบนี้นะคะ ทำให้พระเอกของพวกเรารู้สึกมีความเนี่ยอิจฉานางเอกในเรื่องของครอบครัวสุดๆค่ะมาถึงตัวละครตัวที่7นะคะเว่ยไหหยางค่ะก็จะเป็นหัวหน้านักออกแบบของบริษัทจือเจียดีไซน์นะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทค่ะเป็นบุคคลที่สูงนะคะคือมีส่วนสูงแล้วก็มีความสามารถนะคะแต่ว่าอารมณ์ร้อนไปหน่อยนะคะเขานั้นนะคะเริ่มต้นคือเกิดมามันเลือกไม่ได้เนาะเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนค่ะแล้วก็ไม่ได้มีการศึกษาในระดับสูงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาเป็นผู้ที่เรียนรู้แล้วก็มีพรสวรรค์เองนะคะตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะเขาเข้าไป ฝึกงานแล้วก็ทำงานอยู่ในโรงงานช่างไม้นั่นแหละค่ะ ก็สู้มาเรื่อยๆนะคะ ดิ้นรนจนเติบโตมาเรื่อยๆ จากจุดล่างสุดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เป็นนี่เลยนะคะ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทค่ะ จือเจียดีไซน์นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ เขาก็จึงมีความละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็มีความเข้มงวดมากเกี่ยวกับงานนะคะ แล้วก็พระเอกของพวกเราค่ะหลินถั่วนั้นมาเป็นผู้ช่วยของเขานะคะ หลังจากที่เข้ามาทำงานในจีเจียดีไซน์นะคะ นี่มาถึงตัวละครตัวที่ 8 นะคะ ตัวละครสุดท้ายซึ่งสำคัญมากๆในเรื่องนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ก็จะมีประมาณ 10 ตัวละครค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวที่ 8 บวกกับพระเอกนางเอกนะคะ อีก 2 ก็เป็น 10 พอดีนะคะ เจียงโฉเฉิงค่ะ ก็เป็นรุ่นน้องอ่ะ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในโรงเรียนเดียวกันมาก่อนนะคะ แล้วก็ ทำงานออกแบบมาเจอกันใน จีเจียดีไซน์นะคะ ตอนที่เรียนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับตัวแทนของโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยด้วย เพราะว่ามีผลการเรียนที่ดีเยี่ยม หน้าตาก็ดีเด่นนะคะ คือปากก็พูดจาอ่อนโยนค่ะ จริงๆแล้วคุณสมบัติของเจียงโฉเฉิงนั้นเหมือนกับเป็นพระเอกในละครไอดอลกันเลยทีเดียว แถมมีครอบครัวที่รวยที่ดีอีกต่างหากนะคะ กีฬาเลิศค่ะ ความสามารถโดดเด่นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็เป็นประเภทของมนุษย์ในอุดมคตินะคะสำหรับตัวละครเจียงโฉเฉิงนะคะ ซึ่งจะมาพบกับพระเอกอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยนะคะ เข้ามาทำงานในบริษัทเดียวกันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้เพื่อนๆก็คงจะเห็นภาพรวมแล้วนะคะ ก็คือครอบครัวของพระเอกค่อนข้างจะตึงเครียดนะคะ เพราะว่า บรรพบุรุษก็เป็นแพทย์มาโดยตลอด แต่ว่าลูกๆนั้นนะคะ ก็ไม่อยากจะเป็นแพทย์ อยากจะมีชีวิตของตัวเอง อยากเรียนอย่างอื่น แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งซึ่งสามารถจะโดนบังคับได้นะคะ ก็เคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลานั้นก็คือหลินเย่นั่นเองค่ะ ส่วนพระเอกของพวกเราเขาตัดสินใจเลือกทางเดินของตัวเองนะคะ แต่แล้วค่ะ ก็ป่วยในที่สุดนะคะ ก็ ช่วงที่ป่วยก็ยังสามารถทำงานได้นะคะ ยกเว้นในช่วงที่เป็นระยะสุดท้ายก็ต้องไปรักษาตัวอย่างเต็มเวลานะคะเอาละค่ะ เรื่องนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าน่าติดตามทีเดียวนะคะ เป็นแนวที่โอเคสำหรับบางท่านอาจจะเหมือนกับชีวิตจริงเลยก็ได้นะคะ ที่มีผู้ป่วยอยู่ในครอบครัวเนาะ ก็เราต้องยิ้มให้กันเสมอแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ การที่เรามีลมหายใจอยู่เนี่ย มันก็เป็นเหมือนกับยังไงดีเป็นความโชคดีของเราอีกหนึ่งวันแล้วนะคะ ที่เราสามารถจะหายใจแล้วก็มีโอกาสได้ยิ้ม แล้วก็ได้มีโอกาสเห็นหน้าคนที่แบบอยู่รอบๆตัวเรานะคะ เอาละค่ะ มีความสุขกันมากๆ แล้วเดี๋ยวเรื่องนี้ on air นะคะ Angels for Some Time เนี่ย เราก็มาดูเป็นเพื่อนกันค่ะ เอาละค่ะ หวานลาไปก่อน สวัสดีนะ